เป็นไงบ้างพวก เฮ้ยคอนเนอร์ ทรงเดิมไหม ไม่อะฉันอยากลองอะไรใหม่ๆ อยากดูเหมือนนักลงทุนอะ นักลงทุน ผมลงทุนกับ XTB
พี่ก็ลงทุนกับ XTB เหมือนกัน ส่วนมากก็พวกสกุลเงิน สกุลเงินก็พอได้นะ แต่สินค้าโภคภัณฑ์นี่สิ ของจริง
โอ้ สินค้าโภคภัณฑ์น่ะนะ ผมขอไปกับพวกหุ้นดีกว่า
เฮ้ ฉันนี่แหละนักลงทุนตัวจริง
นั่นไม่ใช่วิธีการลงทุนสมัยนี้แล้ว โหลดแอป เปิดบัญชี และลงทุนได้มากกว่าพันสินค้าเลยทันที